สวัสดีค่ะ มาพบกันกันที่ อี พี สองนะคะ ของการจับฉลากนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะจับฉลากได้อะไรนะคะ เหลืออยู่สองอัน มาค่ะ เอาบนหรือล่างดีคะ ไม่รู้สักอันเลยนะคะเนี่ย เอาบนแล้วกันค่ะ อ่ะนี่นะคะ โอเค ยากเหมือนกันนะคะเนี่ยตัวบน ตัวนี้นะคะจะรัดแน่น อุ้ยเห็นแล้วเลขสาม ทุกคนดูค่ะ นี่ค่ะ เลขสามนะคะ นี่เป็นสาม เป็นยางเลขสาม มาค่ะ อันไหนเลขสาม อ๋อ อันนี้เลขสาม โอ้ นี่ คิดว่าจะได้แกะอันนี้นะคะ แต่ที่แท้ได้แกะอันใหญ่เลย โอ้อันนี้เป็น mermaid นะคะ น่ารักมากเลย อันนี้ก็คือชอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาแกะกันเลยค่ะ เดี๋ยวต้องแกะเทปกาวก่อนนะคะ อันนี้เขาก็จะแบบว่าติดมาอย่างแน่นหนาเลยนะคะนี่ เป็นแบบว่า mermaid แบบว่าก็คือเป็นแบบนางเงือก น่ารักน่ารักแล้วก็เป็นนางเงือกที่ผมยาวมากนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงกับลาพันเซลนะคะ ลาพันเซลนี่ผมยาวแบบว่าเท่าหอคอยหนึ่งหอคอยเลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็แกะออกไปแล้วสองเทปหรือเทปสุดท้ายอ่ะนี่ค่ะ ก็จะได้อะไรก็จะได้เจอน้องแล้ว เดี๋ยวระหว่างที่แกะจะให้ดูข้างหลังไปด้วยนะคะนี่ข้างหลังก็จะเป็นรูปนางเงือก แบบว่านางเงือกน่ารักน่ารักนะคะว้ายแกะออกยาก นี่นะคะแล้วก็แกะออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่า ว้าวข้างในนะคะก็จะเห็นกล่อง ตื่นเต้นมากเลยนี่ค่ะ ว้าว น่ารักมากทุกคน ทุกคนดูนะคะเขาจะมีปลาดาวที่เป็นกระดาษแข็งให้หนึ่งอัน แล้วปลาดาวที่ติดอยู่อีกหนึ่งอัน มีม้าน้ำแล้วก็จะมีกระจกกับหวีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ น่ารักมาก อ๋อ นี่นะคะมือก็จะเป็นแบบนี้นี่ค่ะ ว้าว เป็นแบบนี้เต็มเลย นี่นะคะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอไปเอากรรไกรก่อนนะคะ นี่นะคะได้กรรไกรมาแล้วเราก็ตัด แต่ว่าถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ ให้ผู้ใหญ่ช่วยนะคะ ในการตัดอะไรอย่างนี้ เพราะมันอันตรายนะคะกรรไกรมันคมค่ะ อืมอันนี้แน่นไปหน่อยจะทำม้วนอ่ะ นี่นะคะ มาดูกันต่อเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้น้องนะคะ เป็นน้องที่ผมยาวมาก นี่ทุกคน ผมนุ่มสวย นี่ อันนี้ก็มีข้อขาตรงนี้นะคะ น่ารักชอบมาก อ่ะ อันนี้ก็จะมีเท้าน้องนี่นะคะ เห็นเท้าน้องด้วย น่ารักมากเหมือน mermaid เดี๋ยวเรามาดูอ c เซสซอรี่ของน้องกันเลยค่ะ นี่นะ น้องมีเพื่อนเป็นม้าน้ำนะนี่ค่ะ นี่เป็นม้าน้ำสีฟ้านะคะทุกคน เพื่อน อันนี้อันนี้ไม่สามารถเอาออกมาได้นะคะ เราก็จะไม่ออกมา แล้วก็มีกระจกอ่ะกระจกนี้ค่ะ เป็นสีฟ้า แล้วก็หวีสีฟ้านะคะ เป็นหวีแบบว่าเป็นดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้แบบว่ามีแบบเหมือนเป็นไม้แบบ ที่เขามาถักๆกันนะคะนี่ ผมน้องยาวมากทุกคน สวยมาก นี่นะเดี๋ยวหวี ผมน้องจะดูแหว่งๆหน่อยนึงนะคะ โอ้ยไม่อยากหวีตรงลอนน้องนะคะ ก็จะหวี โอ้นุ่มสบายจริงนะคะ อ่ะ วันนี้เราก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย